เราจะมาทำความรู้จักกับกระบวนการกระจายสินค้า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานผลิตของเรา เราได้รับการสั่งผลิตสินค้าและนำไปส่งที่คลังสินค้า โดยเรามีรถขนส่ง 4 รูปแบบด้วยกัน ขนส่งตามความเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์และสินค้า เพื่อจะส่งสินค้าหรือให้บริการลูกค้าตามคำสั่งซื้อ เราได้ทำการส่งสินค้ามาที่คลังสินค้าเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการตรวจเช็คสินค้าเพื่อทำการจัดเก็บเข้าคลังสินค้า เพื่อให้สามารถรักษาระดับสินค้าคงเหลือในระดับที่เหมาะสม และเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า เพื่อรอการกระจายสินค้าไปยังร้านค้าในเครือของเรา โดยเรามีการจัดส่งสินค้าไปตามภูมิภาคของประเทศไทย เราทำการจัดส่งสินค้าตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อจัดส่งมายังร้านค้าตามคำสั่งซื้อ การกระจายสินค้านี้ไปถึงผู้บริโภคและสิ้นสุดกระบวนการของการกระจายสินค้า